เป็นนายช่างใหญ่ค่ะ มีหน้ามีตาของสังคมหมู่บ้านนะคะ แต่ว่ามีลูกเยอะมาก <laughs> มันไม่เข้าใจตากับยายเหมือนกันว่าจะมีลูกเยอะทำไม มีลูก 10 คนนะคะ ยายมีอาชีพเป็นแม่ค้าในตลาดสดค่ะ คนนอร์เวย์เขาจะไม่ถือเงินสดนะคะ พี่ๆน้องๆวันก็ไม่มีเงินสดค่ะทุกคน ถ้าวันมีวันก็จะให้นะคะ วันเคยให้เวลามีคนมาขอคือ 10 20 50 แต่ไม่เคยให้ถึง100วันเห็นเยอะมากๆ คนเจ้าของประเทศที่เป็นคนนอร์เวย์ เป็นคนสวีเดนโดยกำเนิด ไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีข้าวกิน ไม่มีงานทำ นอนข้างถนน นอนใต้สะพานข้ามแม่น้ำ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะทุกคน แล้ววันก็ได้เจอกับคนใกล้ตัววันจริงๆ ซึ่ง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ สู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ แชร์ประสบการณ์คนไทยไกลบ้านที่มาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะสำหรับวันนี้วันก็มีมุมมองอีกแบบหนึ่งที่วันคิดว่าหลายๆคนคงยังไม่รู้และที่สำคัญวันเพิ่งสัมผัสมันด้วยตัวของตัวเองนะคะ เมื่อเร็วๆมานี้เองค่ะ มันเป็นเรื่องราวที่ทำให้วันกับสามีนะคะ มีปากมีเสียงกันเล็กน้อยคำว่ามีปากมีเสียงของเราสองคนนะคะ จะกลายเป็นเรื่องที่เราขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆค่ะทุกคน บ้านวันอยู่ค่อนข้างจะติดถนนนะคะเป็นถนนเมนหลักที่วิ่งเรียกว่าเป็นมอเตอร์เวย์ค่ะ วิ่งระหว่างออสโลนอร์เวย์เมืองหลวงของนอร์เวย์กับสต็อกโฮล์มเมืองหลวงของประเทศสวีเดนนะคะ ทีนี้วันจะเล่าให้ฟังต่อค่ะ มันเป็นพฤติกรรมมันเป็นความคิดเห็นที่เราสองคนชอบขัดแย้งกันอยู่เรื่อยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของค่านิยม การค่านิยมของครอบครัวไทยกับครอบครัวฝรั่งค่ะ เสียงเพื่อนบ้านดังไหมคะ เพื่อนบ้าน <laughs> วันอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ ปรากฏว่าห้องข้างล่างเขาคุยกันค่ะ เสียงดังวันไม่แน่ใจว่าจะเสียงเข้ามาในคลิปไหมนะคะ คือความคิดเห็นที่มันแตกต่างกัน ก่อนที่วันจะแต่งงานมากับคุณสามี วันรู้อยู่แล้วค่ะว่าวัฒนธรรมของครอบครัวของคนไทยกับฝรั่งมันต่างกัน และวันรู้ว่าฝรั่งหลายๆคนเขารับวัฒนธรรมครอบครัวไทยไม่ได้ในเรื่องของลูกคนโตต้องดูแลพ่อแม่นะคะ และลูกต้องดูแลพ่อแม่ ลูกส่วนใหญ่อะต้องดูแลพ่อแม่ แต่ในฐานะที่วันเป็นคนอีสาน ลูกคนโตส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นลูกผู้หญิงนะคะ ก็จะต้องรับภาระ <laughs> ดูแลพ่อแม่ และวันก็ถูกปลูกฝังมาแบบนี้ค่ะ ด้วยความที่แม่วันเป็นลูกคนโตนะคะ แม่ก็จะเล่าทุกอย่างว่าแม่ทำอะไรบ้างให้กับครอบครัวของแม่ วันขอเล่าให้ฟังนะคะ แม่วัน <laughs> พูดถึงแม่ไม่ได้น้ำตาจะไหล วันจะเล่าได้ไหม คือแม่วันบอกว่าแม่เป็นคนเรียนเก่งมากเลยนะคะ แต่แม่ก็มีโอกาสเรียนแค่ป.4 ด้วยความที่แม่เป็นลูกสาวคนโตค่ะ และแม่มีน้องเยอะมาก แม่วันมีน้อง 9 คนนะคะ ตาของวันเป็นข้าราชการในสมัยนู้นเมื่อ 40-50 ปีที่แล้ว เป็นข้าราชการก็มีหน้ามีตาเป็นนายช่างใหญ่ค่ะ มีหน้ามีตาของสังคมหมู่บ้านนะคะ แต่ว่ามีลูกเยอะมาก <laughs> มันไม่เข้าใจตากับยายเหมือนกันว่าจะมีลูกเยอะทำไม มีลูก 10 คนนะคะ ยายมีอาชีพเป็นแม่ค้าในตลาดสดค่ะ แม่ก็เลยต้องเรียนจบแค่ป.4 ทั้งๆที่เป็นคนที่รักการเรียนและผลการเรียนดีมาก แม่ต้องรับหน้าที่มารับช่วงต่อจากยายก็คือเป็นแม่ค้าในตลาด แล้วก็ให้น้องๆทุกคนเรียน น้องชายคนที่ 2 คือต่อจากแม่วันก็เรียนจบปวส.นะคะ ในสมัยนั้นอนุปริญญาคือไม่ธรรมดาค่ะ น้าของวันเป็นหมอชาวบ้านนะคะ เป็นหมอคือเขาเป็นคล้ายๆสัตวแพทย์ แต่ไม่ได้จบสัตวแพทย์นะคะ แต่เขามีความรู้เรื่องของสัตวแพทย์ สัตวบาล ทุกอย่างเลยค่ะ คือได้เรียนสูงค่ะ น้าทุกคนมีโอกาสได้เรียนสูงทุกคนค่ะ อยู่ที่ว่าใครเขาอยากเรียนหรือไม่อยากเรียนเท่านั้น แต่แม่ของวันคือรับหน้าที่ทำนาค้าขายเพื่อที่จะให้น้องทุกคนได้เรียนหนังสือ หรือแม้แต่การแต่งงานกับพ่อวัน ก็เป็นการถูกบังคับให้แต่งงานค่ะ เพื่อที่พ่อจะได้มาช่วยทั้งฐานะครอบครัวและช่วยทำนาในสมัยนั้นก็คือยังทำนานะคะ แล้วก็เงินที่ได้จากการขายข้าวในแต่ละปีก็มาช่วยเหลือครอบครัวตายายและน้าๆประมาณนั้น คือแม่ก็จะเล่าแบบนี้ค่ะ มันทำให้วันรู้สึกว่าวันเป็นลูกสาวคนโต มันก็กลายเป็นความรับผิดชอบของวันมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ว่าเราเป็นลูกคนโตเราต้องมีส่วนในการดูแลครอบครัว วันแต่งงานกับฝรั่งมาก็เพื่อความฝันครั้งอันดับแรกที่วันทำก็คือดูแลครอบครัวนั่นแหละค่ะ วันก็พยายามอธิบายให้สามีวันเข้าใจค่ะ เพราะวันรู้อยู่แล้วค่ะว่าฝรั่งเขาไม่ค่อยเข้าใจวัฒนธรรมครอบครัวแบบนี้ วันก็เลยเล่าให้เขาฟังเบื้องต้นแต่ไม่เล่าทั้งหมด คือพยายามให้เขาซึมซับไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้เขาก็จะรู้อยู่แล้วค่ะ แล้วเขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเลยค่ะว่า น้องวันทั้ง 3 คนนะคะ เรียกว่าถ้าเขารู้จักการจัดระเบียบชีวิตของตัวเอง เขาจะเป็นครอบครัวที่มีความสุขสมบูรณ์ด้วยกันทั้งคู่ แต่เขาจัดระเบียบชีวิตครอบครัวตัวเองไม่ได้ค่ะ แล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปสั่งแล้วสอนเขานะคะ วันเคยบอกและแนะนำหลายๆอย่าง แต่เขาไม่ทำตามก็จบค่ะ <laughs> เป็นน้องเราก็บอกเขาไม่ได้ค่ะทุกคน เราบอกเขาได้ค่ะ แต่เราสั่งเขาไม่ได้ เราโตมามากกว่า เราเห็นชีวิตอะไรมาหลายอย่าง แต่เราไม่สามารถบอกได้ เขาก็เรียกว่ายังพึ่งพาตัวเองกันยังไม่ได้เต็มที่นะคะ ยังคงต้องการความช่วยเหลือจากเราบ้างนะคะ เล็กน้อยค่ะ ไม่ได้เป็นรายได้หลักหรือว่าไม่ได้ขอความช่วยเหลือหลักนะคะ น้องๆวันเขาก็ดูแลตัวเองได้แต่ยังไม่ดีมากนักนะคะ ทีนี้มันก็เกิดเหตุการณ์ค่ะ ที่วันเพิ่งรับรู้ คือเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้ว ในขณะที่วันรอรถเมล์ค่ะทุกคน วันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นคนนอร์เวย์โดยกำเนิดนะคะ เรียกว่าเป็นเจ้าของประเทศ เป็นคนเจ้าของประเทศ เขาก็แบกกระเป๋าเป้ค่ะ แต่งตัวแบบไม่ได้สกปรกมอมแมมนะคะ แต่ดูว่าไม่ได้อาบน้ำน่ะ ประมาณนั้นนะคะ เขาก็มายืนแล้วเขาก็มาเดินขอเงินเรี่ยรายค่ะ ขอเงิน เรียกว่าขอทานนั่นแหละนะคะ ถ้าพูดกันแบบภาษาบ้านเรานะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็มาขอวันด้วยค่ะ แต่วันคนนอร์เวย์เขาจะไม่ถือเงินสดนะคะ พี่ๆน้องๆวันก็ไม่มีเงินสดค่ะทุกคน ถ้าวันมีวันก็จะให้นะคะ วันเคยให้เวลามีคนมาขอคือ 10 20 50 แต่ไม่เคยให้ถึง100 <laughs> วันเป็นสายงกนิดนึงนะคะ ทีนี้ฝรั่งส่วนใหญ่เขาจะแอนตี้พฤติกรรมแบบนี้นะคะ คือไม่ทำงานแต่มาขอเงิน เขาจะไม่ชอบแบบนี้ค่ะ แล้วทีเนี้ยก็มีผู้ชายคนหนึ่งก็ไปยืนคุยกับผู้หญิงคนนั้นที่เดินขอเงินนะคะ ว่าทำไมอะไรยังไง วันจับใจความเป็นภาษานอร์เวย์แปลเป็นไทยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยมแบบหนึ่งนะคะ เป็นความนิยมส่วนตัวแบบหนึ่งคือเขาไม่ชอบอยู่บ้าน ชอบการเดินทางเหมือน backpack อะค่ะ เดินทางด้วยกระเป๋าใบเดียว แล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆ บางคนเขามีเงินมีงาน เขาก็จะนอนตามโรงแรม บางคนไม่มีเงินไม่มีงาน เขาก็จะนอนตามข้างถนน แล้วก็เขาอาจจะมีเงินเดือน คือเขาจะมีเงินช่วยเหลือนะคะ ใครไม่ทำงานเขาจะมีเงินช่วยเหลือเล็กน้อย ก็คือเงินเข้าเป็นเงินเดือน แต่มันเล็กน้อยมากเลยค่ะ มันก็อาจจะไม่พอกินพอใช้ เขาก็เลยต้องมาขอหรือเดินมาขอรับบริจาคตามถนนหนทางแบบนี้ จากเรื่องที่เขาคุยกัน วันก็จับใจความว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยมแบบนี้ คือมีรสนิยมแบบนี้ แต่เขาเป็นคนนอร์เวย์โดยกำเนิดนะคะ แต่เขาไม่ทำงาน แล้วก็มีเงินอุดหนุนจากรัฐบาลเล็กน้อยสำหรับคนตกงาน เขาก็อยู่ด้วยเงินนั้น แล้วก็ใช้วิธีการนอนข้างถนนไปเรื่อยๆ แต่เขาไม่ดูสกปรกมอมแมมนะคะทุกคน เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่คนไร้บ้านแบบสกปรกมอมแมมนะคะ เป็นอีกกลุ่มหนึ่งเลยที่แต่งตัวก็ธรรมดาเหมือนคนธรรมดาทั่วไปค่ะ แล้ววันก็เลยถามหัวหน้า คือเรามีการคุยกันตอนที่เรานั่งพักนะคะ วันก็เลยถามเขาว่าเธอฉันเคยเห็นคนแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรในประเทศนอร์เวย์ หัวหน้าก็บอกวันนะคะ แต่วันลืมค่ะ ว่าเขาเรียกว่าอะไร เขาก็บอกว่ามันเป็นรสนิยมของคนประเภทหนึ่ง แต่มันเป็นเรื่องปกติ คนที่มีบ้านแต่เขาไม่อยู่บ้าน แล้วเขาแบบออกไปข้างนอกแบบเนี้ย ใช้ชีวิตนอกบ้านมีเยอะแยะ อันนี้เป็นเรื่องปกติ คือเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ แต่ก็มีอีกหลายคนที่เขาไม่ได้เลือก แต่เขาต้องใช้ชีวิตแบบนี้ เพราะเขาไม่มีบ้าน ไม่มีเงินจากพ่อแม่ที่ทำเอาไว้ให้ลูก และ ไม่มีงานทำ เขาจำเป็นจะต้องออกไปนอนตามถนนค่ะ เพราะเขาไม่มีบ้าน อันนี้เขาไม่ได้เลือก แต่เขาต้องทำ วันก็เลย อ้าว คือวันก็ อ้าว จริงเหรอ มันมีคนนอร์เวย์แบบนั้นด้วยเหรอ หัวหน้าวันก็เลยยกตัวอย่างคนที่วันรู้จักค่ะทุกคน เขามาทำงานกับวันเมื่อ 5-6 ปีที่แล้ว นะคะ ด้วยการที่รัฐบาลหรือเรียกว่านาฟสังคมสงเคราะห์ส่งให้เขามาทำงานเหมือนกับมาฝึกงาน ทีนี้นะคะ พอคือเขาคือผู้ชายคนหนึ่งค่ะ พฤติกรรมปกติเป็นคนปกติแล้วก็ทำงานดีมากๆ อัธยาศัยดีมากๆเลยค่ะ หัวหน้าวันก็เลยบอกว่านี่ไงผู้ชายคนนี้สมมุตินะคะ แมนไง เขาอะไม่มีบ้านอยู่ สมมุติชื่อเขาชื่อแมนนะคะ ทีนี้ วันก็เลยอึ้งค่ะทุกคน วันทำงานกับผู้ชายคนนี้มา 5 ปีแล้วนะคะ วันได้รู้จักเขามา 5 ปีแล้ว วันอึ้งตรง เฮ้ย เขาคือหนึ่งในคนที่ไม่มีบ้านเหรอ แล้วเขาเป็นคนนอร์เวย์ค่ะ เขานอนตามสะพานลอยค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำค่ะ ไม่ใช่สะพานลอยนะคะ เมืองนอกไม่ค่อยมีสะพานลอย แต่จะเป็นสะพานข้ามคลองค่ะ แล้วเขาจะมีเก้าอี้สาธารณะ แล้วจะมีคนนอนอยู่ ใต้สะพานค่ะ คือสะพานมันก็จะมีเหมือนหลังคาบังแดดบังฝน เขานอนอยู่แบบนั้นค่ะ ด้วยกระเป๋า1ใบค่ะทุกคน แล้วก็ในกระเป๋าจะมีหมอน แล้วก็มีผ้าห่ม ที่เขาจะสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายบ้างเล็กน้อยนะคะ เขาอยู่แบบนั้นค่ะทุกคน วันนะ อึ้งมาก แล้ววันก็มันเป็นครั้งแรก คือวันเคยรู้อยู่แล้วค่ะ ว่าคนนอร์เวย์หรือคนสวีเดนบางคนเขาไม่มีบ้านอยู่ เขาจนขนาดที่เขาไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีงานทำ ไม่มีข้าวกิน ไม่มีเงินใช้ วันเคยรู้ แต่วันไม่เคยเจอคนใกล้ตัวค่ะ แล้ววันก็อึ้ง แล้ววันก็อ้าปากเหวอเลยค่ะ ทุกคนบอกว่าทำไมเธอต้องตกใจขนาดนี้ ก็เพราะว่าวันเห็นเขามาทำงานกับทุกคน คือคนที่มีงานทำเขาต้องมีเงินสิ หัวหน้าวันเลยบอกว่าเขาบางคนเขาไม่ได้เป็นแบบนี้เธอ เหมือนหัวหน้าจะบอกวันว่าเธออย่าโลกสวย คือบางคนเขาทำงาน เขาก็ไม่ได้มีเงินที่จะจ่ายอพาร์ตเมนต์ ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์แพงมากๆในออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นะคะ เงินของเขาไม่พอ เขาอาจจะมีภาระหนี้สินนะคะ บางคนมีคดีติดตัวค่ะ มีคดีที่นี่คดีบางอย่างนะคะ เขาจะถูกบังคับให้ชดใช้ด้วยเงินค่ะทุกคน เขาก็จะถูกหักเงินอัตโนมัติ เขามีเรื่องที่เขาต้องหักเงินอัตโนมัติเยอะมาก จนเขาไม่มีเงินเพียงพอที่จะเช่าอพาร์ตเมนต์ เขาก็ต้องเลือกค่ะว่าถ้าเขาเช่าอพาร์ตเมนต์เขาอาจจะไม่มีเงินค่าอาหาร ซื้อกิน เขาเลือกที่จะมีเงินที่จะซื้อกิน แต่ที่นอนเขานอนตรงไหนก็ได้ประมาณนั้นนะคะ แต่หลังจากที่NAV นะคะส่งเขามาฝึกงานประมาณ 1 ปี คือส่งมาฝึกงานหางานทำประมาณนั้นนะคะ จนเขาถูกตาต้องใจที่ทำงานที่หนึ่งเขาก็ได้เข้าไปทำงานเป็นพนักงานประจำ หลังจากนั้นอีก 3 ปี เขาก็มีอพาร์ตเมนต์อยู่ มีบ้านเป็นของตัวเอง ไม่เรียกว่าบ้านหรอก เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะมีเงินเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ ตอนนี้เขาก็ไม่ต้องนอนข้างถนนแล้ว แต่เหตุการณ์ที่วันช็อกคือ เฮ้ย คนใกล้ตัวเรา แล้ววันก็เลยมาเล่าให้สามีวันฟัง เพราะวันนะเป็นคนที่ชอบเล่าเรื่องที่ทำงานค่ะ คนนู้นคนนี้คนนั้น คือเหมือนเราระบายให้สามีวัน ให้สามีเราฟัง วันก็เลยบอกว่าเธอรู้ไหมวันนี้ฉันช็อกมากเลยที่ฉันรู้ว่าแมนผู้ชายที่ทำงานกับฉันน่ะ เขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่มีที่อยู่อาศัยแล้วก็ไม่มีมรดกจากพ่อแม่ เมื่อพ่อแม่เขาตายบ้านถูกยึดนะคะ เขาก็เลยต้องระเห็จออกจากบ้าน แล้วก็มานอนอยู่ข้างถนน เขาอายุประมาณ 45 ปีแล้วนะคะ สามีวันโมโหเลยทุกคน แบบเกรี้ยวกราดค่ะ เกรี้ยวกราดบอก เนี่ยเธอต้องพูดคำนี้อีกแล้วทำไมเธอชอบคิดว่าพ่อแม่จะต้องทิ้งมรดกไว้ให้ลูก ฉันไงไม่เคยมีมรดกอะไรเลย คนเราทุกคนเขาขึ้นเสียงนะคะ วันก็เลยต้องเน้นหนักเหมือนแปลคำพูดสามี ที่นี่เขาสอนให้เรารับผิดชอบชีวิตต่อตัวเอง เมื่อเราเรียนจบในระดับหนึ่งที่สามารถหาทำงานทำได้นั่นก็คืออายุ 18 ปีขึ้นไป เราจะต้องรับผิดชอบหน้าที่ เราจะต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง เราจะไม่สามารถไปหวังให้ใครช่วยได้ ที่นี่วันมีน้องชายคนเล็กค่ะทุกคน อายุมัน 30 แล้วนะคะ 30 แล้ว มันยังขอตังค์วันทุกเดือนนะคะ สามีมันก็บอกว่าไม่ได้เหมือนครอบครัวเธอ เธอดูน้องชายเธอสิ อายุเท่าไหร่แล้ว มันยังขอเงินเธอเลย คือมันไม่ได้ คือเขาต้องรู้จักการรับผิดชอบชีวิตต่อตัวเอง คือน้องชายคนเล็กอะทุกคน คำว่าน้องชายคนเล็กมันก็ยังตัวเล็กอยู่แบบนั้นในสายตาของเราตลอดเวลาค่ะ ถึงแม้ว่าตัวมันจะใหญ่มาก หลายๆคนเรียกมันว่าไอ้ยักษ์ เพราะว่าตัวมันใหญ่มากค่ะทุกคน แต่ใจมันนะคะ เหมือนเด็กอนุบาล คือเป็นน้องคนเล็กอะค่ะ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ <laughs> เรียกว่าอะไร ด่ามันอันนี้ ก็ยังคงต้องขอเงินพี่สาวคนโตอยู่เรื่อยๆค่ะทุกคน กะปิน้ำปลากางเกงนงกางเกงใน ขออยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยโมโหค่ะทุกคน โมโหเกรี้ยวกราดใส่วันด้วยค่านิยมครอบครัวแบบคนไทยค่ะ เขาบอกว่านี่ไง เมื่อมันเป็นแบบนี้ไง เธอยังคงต้องดูแลน้องเธอ เมื่อเธอได้ยินความเดือดร้อนของเขา เธอก็อยากช่วย อยากเอาเงินตัวเองไปช่วย แทนที่เขาจะคิดว่าเขาโตแล้วมีครอบครัวแล้ว เขาต้องดูแลตัวเอง คนที่นี่เขาไม่ได้คิดแบบนั้น เขาคิดว่าคนใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น คนที่ไม่ทำงานแล้วต้องไปนอนข้างถนนก็เพราะว่าเขาทำแบบนั้น เขาก็ต้องได้แบบนั้น ไม่มีใครมาช่วยเหลือเขาได้ตลอดเวลา เขาต้องเรียนรู้เพื่อการช่วยเหลือตัวเอง โอ้โห กลายเป็นเกรี้ยวกราด ส่วนวันเหรอคะ หุบปากไปเลยค่ะ วันเงียบค่ะ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้คือคิดเห็นไม่ตรงกัน วันจะเงียบ การเงียบคือการทะเลาะแล้วนะคะ สำหรับครอบครัววัน วันเงียบไปเลย แล้วเขาก็บอกว่า อีกแล้ว เวลาที่ฉันพูดถึงครอบครัวเธอนะ มันไม่ได้เลย เธอนี่จะเงียบ ประชดประชันด้วยการเงียบ เปล่าแล้วค่ะ วันขี้เกียจทะเลาะ วันเป็นคนที่ทะเลาะแล้วแตกหัก วันเป็นคนแบบนั้นจริงๆ แล้ววันก็จะไม่อยู่กับเขา ไม่ว่าเหตุผลของการทะเลาะคืออะไร กะปิน้ำปลาไม้จิ้มฟัน ก็สามารถทำให้วันเลิกลากับสามีวันได้ เพราะวันไม่ชอบการทะเลาะค่ะ ชีวิตวันเห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันมาตลอดชีวิต ไม่ใช่ว่าพ่อกับแม่ทะเลาะกันนะคะ จะเป็นแม่นะทะเลาะกับพ่อ เพราะว่าพ่อวันเป็นคนกินเหล้าค่ะ แบบตามแบบฉบับชายไทยอีสานหรือผู้ชายบุรีรัมย์ กินเหล้าแล้วก็จะพูดเรื่องจิปาถะค่ะ บ่นทั้งคืนค่ะ แกไม่ได้หาเรื่องใครนะคะ พ่อวันเป็นคนไม่หาเรื่องใคร หรือบางวันก็ร้องเพลงทั้งคืนค่ะ แล้วแม่จะเป็นคนขี้รำคาญ คือแกกินเหล้าแล้วแกบ่นทั้งคืน แกไม่ได้คุยกับพวกเรานะคะ แกก็ออกไปนั่งบ่นนอกบ้านค่ะ บ่นทั้งคืนยันสว่าง ถ้าแกเมาหรือไม่ก็นั่งร้องเพลงทั้งวัน แล้วแม่วันจะเป็นคนขี้โมโห ก็จะทะเลาะกับพ่อค่ะ ก็จะทะเลาะแบบเนี้ย แบบไม่มีสาระค่ะ ส่วนพ่อวันก็จะหัวเราะฮือๆไปเรื่อยๆนะคะ ตามภาษาคนขี้เมา เพราะฉะนั้นนะคะ วันก็เลยไม่ชอบ แล้วก็มันเป็นคำฝังใจของวัน วันตั้งปณิธานไว้กับตัวเองเลยว่า ถ้าวันมีสามี วันก็จะไม่ทะเลาะกัน ถ้าทะเลาะก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นนะคะ สามีวันเป็นผู้ชายคนแรกล่ะค่ะ ที่วันแต่งงานมาใช้ชีวิตด้วยได้แบบไม่มีทางเลือก ไม่ใช่ไม่มีทางเลือก เรียกว่ารถไฟขบวนสุดท้าย ตอนที่วันอายุ 35 ปี ก่อนหน้านั้นวันเคยมีแฟนค่ะทุกคน วันจะมี อุดมคติในผู้ชายในฝันของวันเยอะมาก คนนั้นเป็นแบบนี้ให้วันเห็นนิดนึงวันก็ไม่เอาละเลิกคบ คนนั้นเป็นแบบนี้นิดนึงไม่เอาละเลิกคบ เพราะว่าวันอยากอยู่กับใครที่เราอยู่ด้วยกันได้อย่างยาวนานค่ะ วันก็เลยเลือกเยอะค่ะ เลือกเยอะ ไม่เอาแบบนั้นเลิกคบ ไม่เอาแบบนี้เลิกคบ เขากินข้าวเสียงจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บไม่เอาเลิกคบ เขาอ้วนมีกลิ่นจักแร้ <laughs> เวลาออกกำลังกาย ไม่เอาเลิกคบ เขามารยาทไม่ค่อยดีเวลาขึ้นรถเมล์ไม่เอาเลิกคบ วันจะเป็นคนแบบนี้ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นกับสามีวันคือเป็นขบวนรถไฟขบวนสุดท้ายจริงๆ วันพยายามปรับและพยายามทำความเข้าใจให้เขาให้มากที่สุด เพราะว่าเขาจะเป็นผู้ชายคนแรกที่วันอยู่ด้วยด้วยการแต่งงาน และจะเป็นผู้ชายคนสุดท้ายที่วันจะอยู่ด้วยด้วยฐานะสามี วันก็เลยพยายามที่จะไม่ทะเลาะค่ะ เพราะถ้าวันทะเลาะอยู่กันไม่ได้แน่ๆ มันจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายของวันกับสามี วันก็เลยเงียบอย่างเดียว แต่วันบอกเขาแล้วนะคะว่าถ้าวันทะเลาะเมื่อไหร่ วันไม่อยู่ด้วยแล้วนะ เพราะฉะนั้นวันจะใช้ความพยายามใช้ความอดทนและเข้าใจเขาให้มากที่สุด ด้วยความที่วัฒนธรรมและความคิดของเราต่างกัน เพราะฉะนั้นนะคะ วันก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าค่ะว่าการอยู่ด้วยกันมันต้องปรับตัวและฝรั่งเขาไม่ค่อยไม่ใช่ทุกคนที่ยอมรับวัฒนธรรมครอบครัวไทยได้ แต่ก็มีฝรั่งหลายๆคนที่เขารับได้นะคะ ก็น่ารักมากเลยเวลาวันเห็นคลิปวิดีโอของเพื่อนที่ทำช่อง YouTube ครอบครัวน่ารักสามีเข้าใจวัฒนธรรมไทย โอ้ยวันดีใจกับเขาด้วยค่ะ แต่วันก็เรียกว่าสามีวันยอมรับวัฒนธรรมไทยไหม เขายอมรับค่ะ เขาเคยให้ความช่วยเหลือครอบครัววันทุกคนแล้ว 1 ครั้งค่ะทุกคน แต่ผู้ชายอย่างสามีวันไม่มีครั้งที่2 คือคนนั้นเดือดร้อนเรื่องนี้เขาช่วยค่ะ พอเดือดร้อนเรื่องเดิมซ้ำเขาไม่ช่วยแล้วค่ะ เขาบอกว่ามันต้องเรียนรู้จากปัญหาและอุปสรรคในชีวิตและต้องไม่เจอปัญหาเดิม แต่น้องๆวันชอบเจอปัญหาเดิมๆค่ะ คือเขาไม่เรียนรู้ที่จะก้าวผ่าน แล้วก็ไม่เรียนรู้ว่านี่คือปัญหาและอุปสรรคเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้นมาอีก สามีวันก็เลยไม่ช่วยอีกแล้ว แต่ก่อนปีแรกที่เขาแต่งงานเขาน่ารักกับครอบครัวทุกคนค่ะ ช่วยเหลือทุกคน น่ารักมากๆ ช่วยเหลือทุกเรื่อง นั่นแหละค่ะ มันก็ทำให้เขารู้นะคะ ว่าครอบครัววันคือถมไม่เต็มประมาณนั้นนะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยชอบค่ะ เพราะฉะนั้นวันช่วยเหลือน้องวันได้ตามกำลังศรัทธา เอ้ย ไม่ใช่ตามกำลังศรัทธาสิ ตามกำลังที่ตัวเองมีค่ะ แต่ว่าถ้ามันเกินจากกำลังที่ตัวเองมี มันคือเงินกองกลางของครอบครัว วันจะต้องเล่าหรือบอก วันจะไม่เล่าค่ะ เพราะว่าการเล่าเมื่อไหร่ มันจะทำให้วันได้ยินคำที่วันไม่อยากได้ยิน ก็คือเขาอาจจะตำหนิน้องเรานะคะ ซึ่งวันไม่อยากได้ยิน วันก็เลยจะไม่เล่า แล้ววันก็เลยเลือกที่จะช่วยตามโอกาสและเงินปัจจัยที่เรามีเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้พอมันพูดถึงเรื่องของคนนอร์เวย์ที่เขาไม่มีบ้านอยู่แล้วเขาไม่ทำงานแล้วพ่อแม่ไม่ได้เหลือทรัพย์สมบัติไว้ให้เนี่ยแหละ โอ้โห เสียงสามีวันเกรี้ยวกราดมากเลยค่ะทุกคน เขาไม่ยอมรับกับ คำว่าเราต้องช่วยเหลือใคร ใครไม่มีเงินเพียงพอ ไม่มีเงินมากพอเราต้องช่วยเหลือ เขาไม่โอเคค่ะ เขา มีความคิดว่าคนเราอยากได้อะไร เราต้องใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองทำ เราต้องพึ่งตัวเองให้ได้ก่อน เราต้องดูแลตัวเองให้ได้ก่อน ก่อนที่อยากจะมีเมีย ก่อนที่อยากจะมีสามี เราต้องดูแลตัวเองให้ได้ก่อน เพราะแต่งงานไปไม่ได้หมายความว่าเราเอาภาระของเราไปให้อีกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยยอมรับ แต่มันไม่ใช่การทะเลาะกันแบบรุนแรงนะคะ แต่มันเป็นการ แสดงความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันค่ะ วันก็หยุดพูด แล้วก็ โอเค วันก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พี่ๆน้องๆในช่องมาดามบ้านนาสวีเดนฟังนะคะ อีกมุมมองหนึ่งค่ะ วันเห็นเยอะมากๆ คนเจ้าของประเทศที่เป็นคนนอร์เวย์ เป็นคนสวีเดนโดยกำเนิด ไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีข้าวกิน ไม่มีงานทำ นอนข้างถนน นอนใต้สะพานข้ามแม่น้ำ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะทุกคน แล้ววันก็ได้เจอกับคนใกล้ตัววันจริงๆ ซึ่ง มันทำให้วันมีน้ำตาไหลข้างในเล็กๆ เมื่อวันรู้ว่าผู้ชายคนนี้ คุณแมนที่เคยทำงานกับวัน เขาไม่มีบ้านอยู่ แล้วก็เคยนอนข้างสะพานลอย ใต้สะพานข้ามแม่น้ำมาแล้ว มันเป็นอะไรที่เศร้ามากๆค่ะ แต่นั่นคือเขาทำตัวเขาเอง คือเขาไม่ได้ทำงาน วันเดาว่าพ่อแม่เขาคงจะสปอยลูกนะคะ คือเขาอาจจะอยู่กับบ้านเดียวกันกับพ่อแม่ จนกระทั่งพ่อแม่เขาตาย แล้ว ธนาคารมายึดบ้านประมาณนั้นนะคะ เขาต้องระเห็จออกจากบ้าน มันก็เลยต้องทำให้เขาต้องออกมาอยู่นอกบ้านในวัยอายุ 40 กว่าค่ะทุกคน มันก็เป็นเรื่องเศร้าแล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ ก็มาเล่าให้พี่ๆน้องๆเห็นมุมมองอีกด้านหนึ่งของ คนสวีเดนและคนนอร์เวย์ในแบบที่หลายๆคนเขาไม่เล่า เพราะว่าวันอยู่ในจุดที่คน ไม่มีฐานะทางการเงินนะคะ ก็อยู่ในระดับคนอยู่กับคนในระดับกลางถึงระดับล่าง วันก็จะเห็นมุมมองอีกแบบหนึ่งที่หลายๆคนไม่เห็นนะคะ สำหรับวันนี้วันก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปยังไงก็แชร์ความคิดเห็นร่วมกัน อยากรู้เรื่องอะไรอยากเห็นมุมมองอะไรของคนสวีเดนอีกบ้าง ก็ลองคอมเมนต์มานะคะ กับคนนอร์เวย์แบบไหน เดี๋ยววันจะเล่าให้ฟังเรื่อยๆ ถ้าวันมีโอกาสค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ
หญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน